มันดังว่านี่มั้ย เออนั่งธรรมดาบ่ต้องพนมมือหรอก โอกาสต่อไปนี้ ขอให้ทุกท่าน นั่งตั้งอกตั้งใจฟังสักน้อยหนึ่ง คือวันนี้ถือว่าเป็นวัน พิเศษสำหรับชีวิตของเราแต่ละท่านแต่ละคน เป็นวันที่เตรียมตัวเพื่อที่เข้าสู่ธรรมวินัย อย่างที่เคยปรารภกันไว้แต่ก่อน แต่ก่อนเราก็อยู่ตาม ทางโลกเรียกว่าตามทางฆราวาส อาจจะแสดงปฏิกิริยาไปในอาการต่างๆ แล้วแต่ สัญญาอารมณ์ที่เป็นไป คราวนี้เมื่อกลับเข้ามาสู่พระธรรมวินัยแล้วจะต้องให้มีการสำรวมระมัดระวัง ในการพูดการ ไปการมาการคิดการอ่านต่างๆ ต้องให้มีสติความระลึกรู้ อยู่ในร่างกายตัวเองตลอด ในเรื่องต่างๆของโลกซึ่งเคยผ่านมาแล้วผู้ผ่านมาหลายปีก็มี ผู้ผ่านมา หน่อยมาหลายก็แล้วแต่เราก็ถือว่าเป็นเรื่องทั้งโลก ฉะนั้นเราเปลี่ยนแปลงใหม่ เริ่มแรกก็มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนเพศ ระยะนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนเป็นนุ่งผ้าขาวโกนหัวโกนคิ้ว เปลี่ยนไปผิดไปจาก ฆราวาสญาติโยมเขา ต่อไปก็จะเปลี่ยนไปเป็นผ้ากาสาวพัส คราวนี้บ่สักแต่ว่าเปลี่ยนในด้านเพศ หรือรูปประพันธ์สันฐานแค่นั้น เปลี่ยนไปถึงความคิดความอ่านในด้านจิตใจ ให้เป็นไปตามทำนองคล้องธรรมคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ที่เรียกว่าธรรมวินัย เพราะพระธรรมพระวินัยพระธรรมมันนี่เป็น ตัวแทนขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้าคือพระพุทธองค์ คำสั่งคำสอนทั้งหลายแหล่ ได้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มอบเป็นมรดกทกทอดมาถึงเฮาแล้ว เฮาเตรียมตัวเพื่อที่จะประพฤติปฏิบัติกอบโกยเอาคุณงามความดีทั้งหลายแหล่ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ มอบมาเป็นมรดกมรดกอันนั้น เขามาแทรกสิงเขาในกายวาจาและจิตใจของเฮา ถ้าผู้ใดกอบโกยเอามามากเท่าไรก็ยิ่งเป็นของมีประโยชน์มากเท่านั้น เพราะมนุษย์หมดทั้งโลก บ่ว่าแต่มนุษย์บรรดาที่มีจิตวิญญาณ แต่ละท่านแต่ละชีวิตเนี่ยก็จะต้องมุ่งไปสู่ความสุขความเจริญในชีวิตของตน มุ่งไปเพื่อ อยากให้มีความสบายบ่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคนานาประการ ไอ้สิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยอำนาจของศีลธรรม ซึ่งพระพุทธองค์เพิ่งก็กล่าวไว้แล้วหรือนักปราชญ์อาจารย์ต่างๆก็กล่าว มาสกตวะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังโอสัทธังอุตตมัง วลัง คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ถ้าหากมีในผู้ใดมาก น้อยต่ำสูงขนาดใดแล้วก็ จะรักษาบุคคลผู้นั้น ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญเริ่มตั้งแต่ ความสุขขั้นต่ำตลอดถึงความสุขขั้นสูง นั้นสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับเหตุคือการกระทำของเฮาได้มาก ถ้าผู้ใดทำมากเท่าไรก็ยิ่งได้เกิดความสุขหลายเท่านั้น เพราะทุกชีวิตที่อยู่ในโลกนี่ก็มุ่งไปเพื่อความสุขความเจริญปรารถนากันอยู่ทุกวันเวลา แต่แล้วถ้าว่ามีการประพฤติปฏิบัติ มันก็เกิดขึ้นบ่ได้ต้องมีเหตุก่อน กันนี้พวกเฮานี่สิมาบำรุงเหตุมาประพฤติปฏิบัติ ทั้งกายทั้งวาจาทั้งคิดใจ ให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ตามพระธรรมวินัยพูดง่ายๆผู้ใดสามารถประพฤติปฏิบัติได้มากเท่าไรก็เป็น ประโยชน์แก่ตนมากเท่านั้นขึ้นไปตามลำดับ เรียกว่าได้กำไรในชีวิตหนึ่งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะมี มาอยู่ได้หลายวันหลายเดือนหลายปีเท่าไรก็ ก็ยิ่งสิมี ความสุขทวีคูณขึ้นไปตามลำดับ ในทางตรงกันข้ามถ้าหากมาทำบ่ดี ของบ่ดีแล้วนั่นก็จะทวีคูณขึ้นคือกันในด้านฝ่ายต่ำ เพื่อจะดึงชีวิตจิตใจของเขาไปในด้านฝ่ายต่ำ ถ้าหากเขาทำดีก็จะดึงไปสู่ธรรมะขั้นฝ่ายสูง คืออย่างเคยได้กล่าวไว้แล้ว โลกขันธรรมมนุษย์ หรือสัตว์ทุกประเภทก็ยังตกกันอยู่เรียกว่าอาบาย ซึ่งหาความสุขบ่ได้ นี่แต่ความทุกข์ตลอดกาล อาบายเนี่ยเขาก็จัดไว้เป็นโลกหนึ่งเรียกว่าอาบายโลก ได้แก่พวกสัตว์นรกหนึ่ง สองพวกเปรตสามอสุรกายสี่กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ไอ้พวกเหล่านี้หาความสุขได้ยาก เต็มไปด้วยกองทุกข์อยู่ตลอดกาล อย่างเฮาสิเห็นกัน อยู่บ่ได้ตามอัตโนมัติบ่มีอิสระเสรีเต็มที่ การนี้ถ้าเข้าบ่ดักทุกข์ยากลำบากกากรรมอย่างนั้น ก็มีทางเดียวขึ้นน้อมเอาธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ ก็มาแทรกลงในกายในวาจาในจิตใจของเฮา ได้มากเท่าไรยิ่งดีคือมีการประพฤติปฏิบัติทำให้เป็นทำให้ได้ทำให้ดี ก็บ่มีอย่างอื่นมีกายวาจาใจสามอย่างเท่านั้นในตัวคนผู้หนึ่ง เอาอันนี้ล่ะมาเป็นต้นทุน ในการที่จะสร้างคุณงามความดี ให้เป็นไปเพื่อความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งไปจนถึงที่สุด แม้นพระพุทธองค์หรือพระอริยเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า ซึ่งสมัยครั้งพุทธกาลเป็นเขาร่างกายก้อนนี้แหละ มีอาการสามสิบสองมี ลำตัวหนึ่งแขนสองขาสองหัวอันหนึ่งเท่านี้แหละ เอามาสร้างได้มรรคได้ผลได้คุณงามความดี ในทางตรงกันข้ามผู้ที่เอาไปสร้างในทางไม่ดีก็ตกนรกก็วิถีกันมันไปอย่างนี้หมด ฉะนั้นร่างกายของมนุษย์ถ้ามันเป็น ของที่แต่งได้ที่ทำไม่ดีได้ทำไม่บ่ดีก็ได้ขึ้นอยู่กับจิตใจของเฮา ซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นสอนมาแล้วต้องขึ้นอยู่กับตัวเอง สิส่งไปตามสัญญาอารมณ์ต่างๆก็ตามสิประพฤติปฏิบัติธรรมะ ให้ยิ่งขึ้นในชีวิตของเราก็ตาม ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา เพราะว่าเรามีอิสระเต็มที่ ในการที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติรูปใดวิธีใดขึ้นอยู่กับตัวของเราทั้งนั้น ไม่ได้มีแม่มดกฎหมายบ้านเมืองบังคับ มีแต่สิ่งที่มัน บ่ดีซึ่งแทรกอยู่ในจิตใจของเฮานั่นล่ะ ได้แก่ความขี้เกียจขี้ขลาดมากง่ายความบ่สนใจความบ่ใจใส่ ความบ่มีการอดทนความขี้แบแงงอนหน้านับประกัน จะต้องแก้เนี่ยมื้อนี้เพื่ออยากให้ เรานี่ได้มีความสุขความเจริญ อันนี้หลักการใหญ่ๆมันมีอยู่เท่านี้แหละ เพื่อให้บรรดาผู้ที่มาฝึกหัดดัดแปลงแก้ไขใหม่ ให้พยายามแก้จนสุดสามารถ ในฐานะที่เฮามาเข้าสู่ธรรมวินัยแล้ว ตามธรรมะเพิ่นว่าเรียกว่ามาเกิดไม่เกิดในพระธรรมวินัย กายวาจาได้คิดใจก็ให้เป็นธรรมเป็นวินัยได้มากเท่าไรยิ่งดี นี่เรียกว่ามาปฏิบัติ ว่าแม่นเฮาสิมาท่องเอาซื่อจำซื่อมันได้แล้วก็สิได้รอด ต้องขึ้นอยู่กับลงมือประพฤติปฏิบัติให้รู้ให้เห็นไปตาม ธรรมะซึ่งพระพุทธองค์เพิ่นสอนหรือสั่งไว้แล้ว ด้านพระวินัยเรียกว่าสั่งสั่งไว้แต่ธรรมบ่ถูกก็ผิดโลด ส่วนคำสอนคือธรรมะเฮาประพฤติปฏิบัติขึ้นไปตามลำดับได้ก็ยิ่งดี สิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์เพิ่นบ่ได้ บ่ได้บังคับ ให้เฮาเป็นคนตัดสินใจเองว่าควรจะประพฤติปฏิบัติไปขั้นใดแค่ใดขนาดใด ขึ้นอยู่กับตัวของเราแต่ละท่านแต่ละคน ให้เกิดศรัทธาเองเชื่อเองเลื่อมใสเองนำตัวเองไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดเราเอง ผลมันก็จะได้แก่ตัวของเราเอง นี่ต้องเข้าใจอย่างสั้น บ่แม่นว่าหมู่เพิ่นสิมาหยิบยื่นให้คือจังของภายนอก เอาเงินเดือนให้เท่านั้นเอาเงินให้เท่านี้เอาสมบัติให้เท่านั้นบ่ได้เกี่ยว ขึ้นอยู่กับเฮาสร้างเอาทำเอาคือบำรุงเหตุให้มันเกิดขึ้น และสิ่งบ่ดีก็แก้ก็ไขก็ลดก็ละลงสละสละดอกสิ่งใดดีก็บำเพ็ญให้มันเกิดขึ้น เกิดขึ้นในหลายเท่าไรก็ยิ่งดี เนี่ยถ้าหากเข้ามาไปมัวเมาในสิ่งอย่างอื่นแล้วก็สามารถทำได้ เพราะว่าของดีบ่ดีมันอยู่กับตัวของเขาเอง ฉะนั้นธรรมะเพิ่นจึงกล่าวไว้ว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ ถ้าผู้ใดเอาอัตภาพมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์แล้ว ก็เรียกว่าเป็นผู้มีโชคลาภใหญ่ สามารถที่จะนำตัวของตัวเองเนี่ยไปสู่ ความสุขได้ตามลำดับขั้น หรือความทุกข์ลงไปด้านต่ำก็ได้อย่างอบายโลก สิทำให้มาเกิดเป็นคนนี่ก็ได้สิไปเกิดเป็นเทวดาเป็นดินเป็นพรหมก็ได้ เลยไปจนถึงพระอริยเจ้า พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ได้หมด เรียกว่าสามารถทำได้มีเป็นทางหลายร้อยแพร่งแยกแยะกันไป แต่แล้วขึ้นอยู่กับการปฏิบัติเป็นหลัก การปฏิบัติเท่าอยากไปมุมใดแค่ใดไปได้หมด ฉะนั้นเพิ่นจึงว่ามนุษย์นี่ มีร่างกายสมบูรณ์บริบูรณ์มีอาการสามสิบสองครบครันหมดตาหูจมูกลิ้นกายใจมีแล้ว นี่สามารถจะสร้างเอาคุณงามความดีได้ทุกระยะ นอกจากเข้าบ่สนใจหรือว่าเอาใจใส่บ่มีศรัทธาบ่เลื่อมใส แล้วก็ปล่อยไปตามยถากรรม ก็เรียกว่าไปตามยถากรรมเรื่อยไปล่ะ อีกอย่างหนึ่งถ้าหากเข้าพยายามประพฤติปฏิบัติได้ <coughs> เมื่อมันสิได้แต่ตัวของเขาเองก็เป็นการตอบแทนบุญคุณบิดามารดา หมู่คณะตลอดจนถึงประเทศชาติบ้านเมือง ถ้าว่าตอบแทนบุญคุณบิดามารดาได้ก็เรียกว่ายังเป็นหนี้เป็นสินกันอยู่ตลอด จักเท่าไรครับเท่าไรกันวนเวียนเปลี่ยนแปลงมาใส่อยู่นี่ก็บ่หมด เมื่อทำเฮาดีตัวเดียวองค์คนเดียวนี่แหละ มันก็เลยดีไปพร้อมๆกันหมด นี่ให้เข้าใจอย่างสั้น นี่แหละแนะนำมาเพราะเป็นแนวทาง ต่อไปนี่ก็ต้องค่อยอุปชาซะก่อน ส่วนดอกไม้เอามาแจกกันไว้ใส่เขาไปเก็บไว้ก็ดีขึ้นกันนี่ แจกถือไว้ไว้ดอกไม้ม้วนที่ไปขอบวช แล้วหลังจากนี้ก็ขึ้นไปรออยู่ข้างบนเลยรถ ต่อไปข้างบนไปเตรียมท่าไว้จัดที่ไว้แล้ว ถ้าไปแจกข้างบนก็ได้ อ่า บัดนี้เอาจัดไปซะสิบัดนี้ซะจังเลย
ตัวแทนคือศึกษาผู้ชาย ผู้ช่วยศึกษาจังหวัด ได้นำนาคมา อย่างปฏิกล่าวแล้ว เป็นการบวช เพื่อประพฤติปฏิบัติศีลธรรมเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จ บรมราชินี ก็เป็นโอกาสอันดีอย่างหนึ่งสำหรับบรรดาพวกเรา จะได้มี โอกาสได้มาบวช หรือมาอุปสมบท ที่เรียกว่ามาเกิดใหม่ แต่ก่อนเคยเป็นฆราวาสญาติโยม ก็นี่มาบวชเป็นภิกษุสามเณร นี่คล้ายๆกับว่ามาเกิดใหม่ในทางพระพุทธศาสนา <coughs> เพราะเรื่องของพุทธศาสนาในทุกท่านทุกคนก็คงจะเข้าใจกันดี เพราะว่าเคยนับถือพุทธศาสนามาแต่ปู่ย่าตาทวด ว่าความเป็นอยู่ความเป็นมาและความเป็นไปในการ ประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาในจะทำรูปใดวิธีใด ทุกท่านก็คงที่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟัง แต่บางที่อาจ สิบ่เคยได้ประพฤติปฏิบัติทดสอบตามความรู้นั้นๆ ข้านี้เป็นหน้าที่ที่เฮาจะประพฤติปฏิบัติอย่างเต็มที่ พอได้เปลี่ยนเพศใหม่แล้ว เพศฆราวาสก็ได้ลดละออกไปเตรียมตัวที่จะเอาผ้ากาสาวพัส ซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์หรือของพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า มาสุบสวมคนในตัวของเฮาเปลี่ยนเพศใหม่ เป็นเพศที่เต็มไปด้วยความสงบ เป็นเพศที่เต็มไปด้วย คุณงามความดีปราศจากเวรภัยต่างๆ คราวนี้ตามหลักการที่เพิ่นสอนไว้ ก็ยังมีอยู่ประจำตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลตลอดจนถึงปัจจุบัน ในด้านพระไตรปิฎก ทั้งสามพระไตรปิฎกก็ยังครบครันบริบูรณ์หมด ในด้านธรรมวินัยก็ยังมีอยู่หมด พวกเราเตรียมตัวที่จะนำสิ่งเหล่านี้ล่ะ มาประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้น ในตัวของแต่ละท่านแต่ละคน เพราะเครื่องอุปกรณ์ในการที่จะประพฤติปฏิบัติของพวกเรามีพร้อมมวลบริบูรณ์หมด อันนั้นคืออันใดก็คือกายวาจาและจิตใจ อันนี้ละเอาสามอย่างนี่ละเป็นเครื่อง เป็นเครื่องรองรับธรรมะ ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่เรื่องใหญ่ที่สุดก็ได้แค่ด้านจิตใจคือความความรู้ต่างๆซึ่งมีอยู่ใน สิงสถิตอยู่ในร่างกายก้อนนี้ ไอ้ส่วนร่างกายก้อนนี้ก็เรียกว่าเฮามาอาศัยธาตุของโลก เรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ มาเป็นตัวของเฮาร่วมเข้าในกลุ่มธาตุทั้งสี่ คราวนี้ยังมีสิ่งหนึ่งอีกที่เรียกเป็นอรูปธาตุคือจิตวิญญาณคือจิตใจ นี่มาสิงสถิตอยู่ในร่างก้อนนี้ ตัวนี้แหละเป็นตัวสำคัญที่สุด ซึ่งพระพุทธองค์ได้เน้นหนักให้ประพฤติปฏิบัติ อย่างเต็มที่ ที่จะนำเฮาไปสู่คุณงามความดีก็ได้แก่จิตใจดวงนี้ จะนำไปในด้านฝ่ายต่ำ ก็ได้แก่จิตใจดวงนี้ ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องเอาธรรมวินัย มาฝึกหัดดัดแปลงมาแก้มาไขมา ทำให้ดีสิ่งใดพ่อลดพ่อละพ่อสละสละดอกก็สละสละดอก สิ่งใดพ่อบำเพ็ญได้เกิดขึ้นก็ให้บำเพ็ญได้เกิดขึ้นในจิตในใจดวงนี้แหละ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องส่วนรวม คราวนี้ทุกท่านก็มีครบครันบริบูรณ์หมดร่างกายก็มีครบครันหมดด้านจิตใจก็มีกันอยู่ทุกท่านทุกคน เราก็เตรียมพร้อมที่จะประพฤติปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน เพราะโลกทั้งหลายแหละทุกวันนี้ ถ้ามองทั่วๆไป ก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ถ้าผู้ใดมีธรรมะหน่อย เหตุการณ์ต่างๆหรืออุปสรรคต่างๆก็เกิดขึ้นหลาย ถ้ามีธรรมะเป็นเครื่องอยู่หลาย เหตุภัยต่างๆอุปสรรคขัดข้องต่างๆก็สิน้อยก็สิน้อยลง เพราะทุกอย่างในโลกเนี่ยต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องอยู่ ธรรมะของพระพุทธองค์ซึ่งเพิ่นได้ประพฤติปฏิบัติค้นคว้ามานาน ธรรมะหมู่นี้เป็นธรรมะที่เต็มไปด้วยความเป็นจริง เต็มไปด้วยสัจธรรม เพิ่นจึงเรียกว่าพุทธเจ้าเป็นเจ้าแห่งความรู้จริงทั้งหลายแหละ ถ้ารู้ถึงความจริงแล้ว ถ้าเฮารู้นอกเหนือไปจากความจริงก็เรียกว่าบ่จริง ถ้ารู้บ่ถึงความจริงก็เรียกว่าบ่จริงบ่ได้นามว่าพุทธะ พุทธะแปลว่าผู้รู้ แต่เฮาก็รู้คือกันแต่รู้ไปทางอื่นหลาย ทุกคนในโลกที่เกิดขึ้นมานี่ก็รู้ไปตามวิธีการต่างๆของโลก บ่ได้หนักไปในวิชาการแผนกไหนก็ต้องรู้ไปตามวิชาการแผนกนั้น แต่โดยมาก วิชาต่างๆซึ่งโลกมีประจำอยู่ก็เกี่ยวกับ การทำมาอาชีพเป็นส่วนใหญ่ เพื่อให้ได้มาซึ่ง เครื่องอุปโภคบริโภคมาบำรุงเลี้ยงร่างกายคิดร่างกายตัวเอง แต่ธรรมะส่วนที่มาบำรุงจิตใจนั้น มันก็ต้องมีอีกประเภทหนึ่ง เฮามีทั้งสองอย่าง สิพยายามหาในด้านวัตถุภายนอกมาบำรุงเลี้ยงร่างกาย ก็ได้อยู่แต่ว่าหัง ยังบ่ทันเต็มยังบ่ทันครบครันบริบูรณ์ดี ด้านธรรมะเพิ่นจะมาให้เอาธรรมะมาเครื่อง บำรุงจิตใจอีกที่หนึ่ง จิตใจจังสิเป็นไปความเป็นไปโดยความสงบระงับ ป้องกัน เหตุภัยต่างๆแต่ละท่านแต่ละคนก็คงสิมีประสบการณ์มาแล้ว ฉะนั้นพระพุทธองค์ถึงแม้ว่าเพิ่นสิมี วาสนาบารมีได้เป็นถึงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ แต่แล้วก็ยังบ่ลืมธรรมะ จนได้ทรงเสียสละราชสมบัติออกประพฤติปฏิบัติในด้าน ศีลธรรม โดยบ่มีครูมีอาจารย์ไปโดยความคิดนึกของพระองค์เอง ไปประพฤติปฏิบัติซะอย่างเต็มที่ โดยมากคนก็ พยายามตั้งขันติไว้เป็นแนวหน้า คือความอดทนต่อสู้ไปตามตามเรื่อง การต่อสู้กับจิตใจต่อสู้กับความทุกข์ต่างๆเป็นการฝืนกระแสของจิต เพราะว่าจิตใจมันชอบสบายอยู่แล้ว ชอบสบายชอบมักง่ายชอบสนุกสนาน เอ่อเฮฮายังแต่ไปตามภาษาโลก แต่แล้วในด้านธรรมะเพิ่นต้องการจะ ดันไปสู่ความสงบ ไอ้ความสงบจะมีคุณค่าจังไดจังค่อยได้ฝึกหัดดัดแปลงไป คือจิตใจของเฮาของคนเฮาโดยมากมักสิส่องไปตามสัญญาอารมณ์ ไปกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนนอนหลับก็ฝันกันไปจังซั่น คือบ่ได้อยู่กับตัวกับเนื้อกับตัวตัวเอง ไปตามเรื่อง สัญญาอดีตอนาคต อารมณ์เก่าๆแก่ๆก็ค้นคว้าขึ้นมาไปตามเรื่องของเขา แต่ว่าในด้าน ธรรมะของพระพุทธองค์เพิ่นพยายามรวบรวมความรู้ทั้งหลายแหล่ให้มารวมอยู่ในจุดเดียวกัน เพื่อจะได้ค้นคว้าพินิจพิจารณาถึงสภาพความเป็นจริงในร่างกายของเฮา ร่างกายของเฮานี่มาจากไส มาจากมุมใดแก่ใด แล้วก็นี่สาเหตุใดมันจะค่อยเปลี่ยนแปลงไปคนละรูปคนละอย่าง บางคนก็มีโรคภัยไข้เจ็บหน่อยๆหลายๆตามเรื่องบางคนก็มีรูปประพันธ์สันฐาน สดสวยงดงามบางคนก็มีรูปประพันธ์สันฐานไปต่างๆกัน ตลอดถึงถึงความรู้สึกคิดนึกก็ต่างกัน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันต้องมีสาเหตุ ฉะนั้นพระพุทธองค์พระเจ้าให้ค้นค้นเบื้องเรื่องความเป็นอยู่ความเป็นมาของเฮา เฮาเป็นมาขนาดนี้แค่นี้เป็นอยู่ขนาดนี้แล้วสิเป็นไปข้างหน้าไปถึงแค่ใดขั้นใด อันนี้เป็นหน้าที่ของเฮาแต่ละท่านแต่ละคนที่มาค้นค้นพิจารณาให้รู้เรื่องตัวเอง เพื่อเมื่อเห็นแล้วในสิ่งที่จะเป็นไปเพื่อความเจริญ ก็ควรยึดถือสิ่งนั้นน่ะ มาเป็น หลักการประพฤติปฏิบัติของเฮาอีกที่หนึ่ง สิ่งเหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮาที่จะพินิจพิจารณาเบิ่ง คราวนี้ถ้าหากถึงพูดถึงตามหลักการของพระพุทธองค์ที่เพิ่นสั่งไว้สอนไว้ เพิ่นเอาขันติธรรมนี่แล้วขึ้นมา ตามภาษาบาลีบาลีเพิ่นว่า ขันติปรมังตาโพติติขา นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ว่าไปจนลงสุดท้ายก็เอตังพุทธานาสาสนัง อันนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ คือคนเฮามันบ่ชอบความอดทนบ่ชอบความต่อสู้ นะครับพยายามฝืนกระแสของของจิตก็เรียกว่าเป็นการอดทนไปในตัว อดทนกลัว อดทนต่อความร้อนความหนาวก็ต่อดินฟ้าอากาศอดทนต่ออารมณ์ต่างๆพยายามตั้งจิตให้อยู่ในความสงบถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปรูปใดวิธีใดก็ต้องสังเกตดูอยู่สั่น อันนี้เพิ่นจะว่าเอาความอดทนเป็นหลัก เพราะเฮาสิพยายามนำจิตใจให้ข้ามโลก ข้ามโลกไปได้แต่ละชั้นแต่ละขั้นนี่ ต้องฝืนกระแสของจิตว่าหน่อย เพราะในฐานะที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์ นี่จักว่าด้านจิตใจเฮาเฮาเป็นอยู่มนุษย์ในด้านในด้านร่างกาย แต่ว่าในด้านจิตใจเนี่ยเฮาตกอยู่ในสภาพใดมุมใดแก่ใด อันนี้ก็ต้องพิจารณาอีกชั้นหนึ่ง ส่วนพระพุทธองค์เพิ่นรู้ชัดหมด ร่างกายเป็นมนุษย์ก็จริงแต่ว่าจิตใจนั้นยังโหดร้าย ยังเป็นสิงสิงสาราสัตว์อยู่ เลยบ่จักว่าบุญคุณของผู้ใดเป็นรูปใดอันใด ดีอันใดบ่ดีเลยบ่ได้รู้จักบ่จักคุณบ่จักโทษบ่จักว่าอันใดจะเป็นประโยชน์แก่ตนแก่หมู่ ก็เรียกว่ายัง เลอะเลือนอยู่ ตกลงก็เลยปล่อยไปตามอารมณ์ บางที่ก็ไปเฮ็ดทางบ่ถูกผิดกฎหมายบ้านเมืองผิดทั้งศีลธรรม ไปทำนองนี้ก็มี เนื่องจากบ่พิจารณาบ่บ่ได้พิจารณาความรู้ทั้งหลายแหละมันบ่ได้รวมอยู่ในจุดใดจุดหนึ่ง แค่ไปตามสัญญาอารมณ์ ฉะนั้นพระเจ้าว่าอาศัยขันติตัวนี้แหละ คือความอดทนเพื่อต่อสู่ทวนกระแสของจิตที่มันส่งไปในด้านฝ่ายต่ำเพื่อจะดึงจิตใจให้เดินขึ้นไปสู่ขั้นสูง เพราะทุกคนก็ต้องการความสุขความเจริญอยู่แล้ว ขณะโลกขั้นต่ำที่สำหรับรับรองจิตใจของคนนั้นก็หลาย เมื่อวานเนี่ยก็เคยบอกกับหมวด นาคอยู่ เขาก็คงสิรู้จัก โลกขั้นต่ำมันโลกอย่างไรโลกเต็มไปด้วยความทุกข์ หาความสุขได้ยาก โลกกันนั้นเพิ่นเรียกว่าอบายโลก แต่เฮาก็บ่ชอบแต่หากมีการบำรุงเหตุอยู่บ่เศร้าก็อาจสิไปได้ อบายโลกไม่ยังแน่มีสี่ภูมิภูมิใหญ่ๆนรกหนึ่งนี่ก็เป็นโลกน้อยหนึ่งนี่เป็นที่รับรองของจิตของคนนั่น มอดคิดจะไปเกิด เปรตนี่หมู่หนึ่ง อสุรกายนี่อีกพวกหนึ่งแล้วก็กำเนิดสัตว์เดรัจฉานทุกประเภทนี่อีกอย่างหนึ่ง โดยมากพวกที่หนักไปในด้านที่เรียกว่าบ่สนใจในด้านธรรมะ มักสิตกไปอยู่ในโลกเรานี่แหละ แต่ว่าสิโลกใดบ่โลกใดก็บ่ฮู้เรื่อง ถึงแม้ว่าเฮาทำไปแล้วมันก็ต้องไปตามสายไปตามเหตุ เหตุทำไปแล้วผลก็ต้องไปตามเหตุตามผลที่มีอยู่แล้ว แม้นว่าบ่อยากไปก็ยังได้ไป เพราะว่าเฮาบำรุงเหตุไปแล้วผลมันก็ปรากฏเกิดขึ้นกับเฮา เหตุก็คือการกระทำมันเป็นอย่างอื่น ถ้ากระทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นกรรมสิ่งที่ ที่บ่ดีผลมันก็สะท้อนกลับมาสู่ใจเพราะว่าใจเป็นผู้คิดเป็นผู้สร้างการ ความดำริความเจตนามีอยู่ในจิตใจแล้วก็สร้างกายสร้างวาจา ให้กระทำไปผลมันก็ขึ้นมาหาใจนี่คือเก่าหั่น สิเป็นฝ่ายดีก็ตามฝ่ายบ่ดีก็ตาม แต่ว่าโลกกันนี้ผู้ใดบ่อยากเป็นดอก แต่ถ้าหากมีเหตุในการกระทำอยู่แล้วมันก็จะ มันก็ไปของมันเองเรื่องของจิตวิญญาณ แต่มันมาอยู่ในร่างของเฮามาเป็นตัวของเฮาเฮาก็ยังห้ามมาฟังอยู่แล้ว ถ้าร่างกายนี่แตกสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปแล้วมันก็ไปได้สบายเด้อ ในบรรดาโลกวิญญาณ ขณะในฐานะที่เฮาเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ เออเป็นมนุษย์นี่ใครแน่เป็นถือว่าเป็น เป็นสถานย่านกลางอย่างหนึ่ง หรือเป็นที่ ย่านกลางที่จะไปสู่โลกต่างๆ ถ้าพูดตามภาษาโลกก็เรียกว่าเป็นโรงงานสำหรับพิษจิตใจ ให้ไปสู่โลกต่างๆ ต้องอยู่ในขั้นมนุษย์ สิไปนรกก็ดีไป เปรตไปเป็นผีเป็นอสุรกายก็ดีหรือไปสวรรค์ก็ดีหรือไปเป็นคนก็ดี ไปเป็นเทวดาเป็นดินเป็นพรหมต้องมาผิดการกระทำอยู่ในมนุษย์โลกนี่ ไปอยู่ไปอยู่โลกเมื่อนั้นมีแต่ไปเสวยผลเลยทีเดียว บ่อนสั่งบ่อนโรงงานผิดในตัวก็คืออยู่ในมนุษย์โลก ก็อย่างเฮาที่เห็นกันนะอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้า หรือสาวกต่างๆผู้ที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์ต้องมาเกิดเป็นมนุษย์ก่อนไหม ก็ต้องมีร่างกายเป็นมนุษย์ก่อน จึงสามารถประพฤติปฏิบัติได้ สำหรับผู้ที่เลยไปพ้นก็ได้แก่ผู้ที่มีทุนเดิมมาแล้วเป็นอนาคามี เลยต่อไปอยู่ถึงพระนิพพานเลยก็มี อันนั้นมีส่วนหน่อย โดยมากต้องมาเกิดอยู่ในมนุษย์นี่ไปเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เป็นพญาจักรพรรดิธิราชก็ต้องมาเกิดเป็นร่างกายเป็นมนุษย์ก่อน คือคิดใจมันมันมาเอง ต้องมาได้เยอะกับนี่แหละกับโลกมนุษย์นี่ทั้งนั้น เพิ่นก็ยังเทียบไปอย่างหนึ่งว่า มนุษย์โลกนี่ผู้ผู้ ผู้ที่เอาร่างกายมาอยู่ในมนุษย์โลกได้นี่ถือว่าเป็นโชค ตามพระสิทธิคิโฉมนุษย์ปฏิลาโภ ถ้าเอาร่างกายมาเป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ถือว่าเป็นโชคไง คือสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติไปได้ ทุกๆโลก แล้วแต่ความชอบพ่อของเฮาแต่ละคน อยากไปนรกก็ได้อยากไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ได้อยากไปเป็น สัตว์เดรัจฉานต่างๆก็ได้ขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติการกระทำของแต่ละคน แม้นสิเป็นคนชั้นนี้ก็ตามเป็นคนระดับใดชั้นไหนก็ตาม ถ้ามีการประพฤติปฏิบัติแล้วก็จะต้องไปตามรูปนั้น ถ้าเทียบออกมาง่ายๆคล้ายๆกับว่า ของมันมีมันธรรมดามันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว หรือของมีพิษมันก็เป็นพิษของคล้ายๆกับว่าของที่เฮาลิ้มรสเฮา ลิ้มรสต่างๆเนี่ยของหวานมันก็เป็นหวานอย่างสั่นของขมมันก็ขมอย่างสั่น ของเผ็ดมันก็เผ็ดอย่างสั่น ถ้าหากเข้าไปกินเนี่ยบ่นี่กินบักพริกว่าอยากให้เผ็ดมันก็เผ็ดเพราะว่าธรรมชาติมันเป็นสั่น กินน้ำอ้อยน้ำตาลว่าอยากให้หวานมันก็หวาน อันนี้คือกันนะเฮาว่าอยากได้ล่ะส่วนที่เป็นบาปเป็นกรรมแต่เฮาทำอยู่ การกระทำคือการกินถือว่าเป็นการกระทำ ถ้าเฮาลิ้มรสเข้าไปแล้วมันจะได้มันก็ต้องเป็นไปตามธรรมชาติของของเรานั่น นี่บุญคือกันบาปคือกันมีอยู่หมด เฮาต้องการแบบไหนก็เป็นหน้าที่ของเฮาเอง แต่แล้วบ่มีผู้อื่นสิรับมีแต่ตัวของเฮาเองเป็นผู้รับ นี่มันมาทางอายตนะทางลิ้นเฮาก็รู้จัก มาทางตาทางหูทางจมูก ทางกายทางจิตใจก็คือกัน ของทุกอย่างก็ต้องมีฤทธิ์